ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องในในโน Atthakorn นะครับ วันนี้ผมจะเล่น Creatures of Sonaira นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นตัวกวนตีนนะครับ ผมจะมาเล่นแบบกวนกวนตีนหน่อย ผมจะเอาไอ้เขียวไว้นะครับ ไอ้ขี้กางเขียว นี่อยู่เซิร์ฟน่าจะอยู่เซิร์ฟคนไทยนะครับ แต่งสีให้มันเร้าใจนะครับ สีไหนดีนี่สีเขียวแบบเร้าใจเลยต้องเติมสีแดงด้วย นี่ นี่แสบตาแน่นอนครับพี่น้อง นี่โคตรแสบตา นะพี่น้อง มาแล้ว อืมที่ไหนเนี่ยเช็คนี่ โอ้ป่าดงดิบเออ นี่แหละพบเป้าหมายครับพี่น้อง เงี้ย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  ตามผมไม่ทันหรอกพี่ ผมมีวิชา เฮ้ย ลืมดูจิ้มเฟี้ยวมึง โอ้ตาย โอ้โหไม่น่าเลย เดี๋ยวเอาใหม่อีกรอบหนึ่ง ได้แค่ศูนย์พอยต์ไม่ได้ทำอะไรเลย ตายยังไม่ถึงหนึ่งนาที รีเซ็ตกัน วันนี้ผมจะโผล่ที่ไหนกันอีกนะครับ โผล่ที่ ถ้ำดอกไม้ ดมเช็คที่ว่ามีใครมั่ง เดินหาผมเจอเป้าหมายแล้วสองคนข้างบนในแผนที่ระบุ ไม่รู้เป็นตัวอะไรนะพี่น้อง โอ้ ไม่กล้าเข้าหรือวะ กล้าเข้าอยู่เลยแต่เสียวตายเลือดน้อยอยู่เลือดมันแค่สี่ร้อยห้าสิบ ผมจะใช้ความเร็ว อันมีนั้น เออเออ แม่งเห็นว่าสีมันล้าวใจ ต้องปีนขึ้นบนด้วย เป้าหมายระบุ เฮ้ยหลบหลีกหลบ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  ได้ เหมือนจะมีเหมือนจะมองไม่เห็นตัวหนึ่งนะ เฮ้ยหรือว่าเป็นตัวล่องหนวะ ไม่รู้อะ ที่รู้เอ้ยลงน้ำไหมเนี่ย เนี่ยผมโชว์วิชาตึงๆนะครับ เฮ้ยไม่โดน โอ้ย หลบได้ แม่งไม่กล้าเข้าไปตรงๆว่ะ เสียวตาย เลือดสี่ร้อยห้าสิบ นั่นไงว่าแล้วตัวล่องหน ตัวนี้ damage แรงนะด้วย แป๊บนะ ผมต้องเพิ่มความเร็วโดยการนี้ เออ เออ มันตามว่ะ มันคิดมันจะตามกูทันเหรอฮะ ไอ้ขี้กลางสองหัว ต้องเพิ่มความเร็วหน่อยครับ เฮ้ย เหมือนมันตามเปล่าวะ อะไรข้างบนวะน่ะ เออ เหมือนไม่เห็นน่ะ เหมือนไม่เห็นน่ะ เงี้ยเงี้ยเงี้ยอ้าว โอ้โห เงี้ยเงี้ย นี่ตัวดำนี่ โอ้โห ไม่โดนสักตัว เงี้ย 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 เฮ้ย ไม่โดนว่ะ ไอตัวนั้นก็คอยตอด <laughs> แม่งไม่สนใจด้วย เงี้ยเงี้ยเงี้ยเอ้ย เงี้ยเงี้ยเงี้ย นี่ทำไรอ่ะ โอ้ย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  โอ้ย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  อะไรเนี่ย อืม ทะลุแมปอีกเจริญพร อืมเจริญ ไม่รู้ว่านี้จะช่วยได้เปล่า โอ้โห ทะลุแมปอืม อะไรเนี่ยพาทะลุแมปเฉย แล้วหาทางออกไม่เป็นซะด้วย นี้กูว้าวุ่นเลย จะไปทางไหนดีวะเนี่ย โอ้โหแมปก็บั๊กต้องกลับบ้าน วันนี้ต้องขอให้โตได้สักร้อยอายุนะครับวันพอต่อร้อยอายุแล้วผมจะไปกวนตีนทั้งเซิร์ฟเลยครับ หาคนกวนตีนนะครับพี่น้อง ไปกวนตีนเขาอ่ะ ผมเจออาหารที่ช่วยบำรุงละ โอ้โหหนึ่งชิ้น ไม่ต้องเหลือให้อะ อย่างน้อย ไม่ต้องเหลือให้อะ ต้องเพิ่มความเร็วนะครับ ผมน่าจะเอาสีคล้ายๆกับหินมานะ เผื่อมันจะเนียนขึ้น สีนี้มันล้าวใจเกิน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโหดูความเร็วนะครับ แงน โคตรไวอ่ะ โอ้โห น้ำหาโคตรยาก น้ำนั่นอยู่นู้นนะ อ้อม ต้องอ้อมมาโคตรไกล อืม พอดีเป๊ะ อืม ไปวะ แงน อุ้ย โตได้สองแล้ว นี่ สีเล้าใจเกินว่ะ เฮ้ย กูว่าน่าจะมีตัวล่องหนอยู่นะ ไม่กล้า เชื่อผมสิ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ความเร็วหมดว่ะ มันน่าจะช้าลงนะ เฮ้ย หนึ่ง หนึ่งวิจริงไหมเนี่ย ทำไมมันนานจังวะ เฮ้ย บั๊ก บั๊กกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย น่าจะบั๊กนะครับ บั๊กหรือว่าเป็นเพราะอะไรเนี่ย อืม บั๊ก เป็นที่ปิงผมไหมเนี่ย เฮ้ย ผมไม่รู้ว่าข้างบนน่าจะใช่มั้ง สิทธิ์โจร ความเร็วบั๊กซะด้วย เฮ้ย ตั้งเป้าหมายในแผนที่ ปึ๊บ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  ไหนวัดดมกลิ่นก่อน ไม่มีวะ สงสัยมันตาโคน ติ๊งเป้าหมาย อยู่ในแผนที่นะครับ เอ้ย มัน เออ มองไม่เห็นว่าเป็นตัวอะไรอ่ะ อ๋อ สีแม่งดำปืด มองไม่เห็น เฮ้ย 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 ไม่ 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 โอ้ นี่คือผลของการกวนตีน อย่าไปทำตามนะครับ เพราะมันสนุกเกิน นี่ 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 เล่ ผมเนี่ย ผมจะอ้อมไปทางภูเขาไปตรง เขาเรียกว่าอะไรนะ ตรงข้างๆภูเขานะ ภูเขาไฟอ่ะ นี่ผมจะใช้ความเร็วอันมีค่าในการใช้ความเร็วนี้เป็นประโยชน์ โอ้ มายังเนี่ย เพิ่มความเร็วแบบสปีดเลยอะ ชอบ นี่ นี่มันจะไปตรงข้ามเขา อีกรอบหนึ่ง What's up bro เฮ้ โอ้มันก็ใหญ่เกิน เขาเรียกว่าการตอดเว้ย ทำไมเลือดไม่ลดวะ โอ้ยติดบั๊กอีก ไม่ไหวละ ไม่มี เพื่อนเติบโตก็ไม่มีอืมเจริญ อันน้อยก็โผล่ที่ภูเขาอ่ะ โอ้ยมองไม่เห็นโดนแล้วทีหนึ่ง โอ้ยนอนนอน เฮ้ย เกาะเป็นปิงดูดเลือด เออกัดเออ ไม่มี กัดไม่เข้าเหรอ โอ้โหไอ้นี่ก็ กัดไม่โดนเร็วเกิน เฮ้ยมึงจะเร็วไปไหนเนี่ยโอ้ยมึงโป๊เนี่ยเฮ้ย อืม โอ้ยเนาะ โอ้ยเอ้ยมึงทำอะไรอะ ไอ้ลาวาไม่ได้นั่นกูจะเอาโป โอ้ยเสียงดังโคตรเลย โอ้ย ปินปิงก็ไม่ได้คอยกัดซอกก็ไม่ได้ ปูก็ได้วะ เออมาดินก คิดว่าเอ้ยไม่หลบได้เว้ยนี่หลบได้ หลบได้ฮะ หลบได้ฮะ หลบได้ฮะเฮ้ยหลบได้ หลบได้ฮะ หลบได้เอาไปไหนแล้ววะ เอาบินมาแล้ว พี่ก็ผมบอกโทษพี่ ผมใช้วิธีการ อ้อมตลบนะครับกัดไม่โดน นี่นะครับ ฮ่าฮ่าไม่ได้แดกหรอกเอ้ย อะหลบได้อะ ซุปเปอร์โนวะ ลงน้ำโอ้โห เตะเตะ เตะเตะปูอยู่ไหนวะ โอ้ยโดนแล้วทีหนึ่ง เฮ้ยใครพ่นพ่นพลังวะ อ๋อไอ ไอยักษ์กล้ามตูด มาสิ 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 โอ้แซมว่าทำไมผมกัดไม่โดนเนี่ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ผมขอโทษพี่ผมไม่ทำอีกแล้วพี่ ผมขอโทษ ขอนอนนะครับ อืม อืม โอ้ย ผมตัวเล็กเกิน โอ้ไม่โดนทั้งคู่โอ้ไม่โดน โอ้ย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  โอ้ย ช่างแม่ง ขอขอตัดคลิปไปเพียงแค่เท่านี้ครับขอบคุณมากที่คอย